มา เรื่องแผนภาพต้นไม้ ต้นและใบ ภาษาอังกฤษเรียกว่า stem and leaf plot นะ stem ก็คือต้นนะครับ leaf ก็คือใบเนาะ plot ก็คือเอามาวาดรูปหรือว่าแผนภาพนะฮะ อันนี้มันอยู่ในเรื่องของสถิติ คือต้องเล่าย้อนความไปอย่างนี้ว่าสถิติเนี่ย เรียนมาตั้งแต่สมัยประถม จำได้เปล่า สมัยประถม แรกเลยป.1 แล้วมั้งที่ให้วาดรูปปลา ให้วาดรูปเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงอะนะฮะ แล้วมันก็จะมีแบบปลาครึ่งตัวเด็กครึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยเคยวาดไหมอย่างเงี้ย แล้วพอขึ้นมาในระดับม.ต้นก็จะเรียนมากขึ้นนะครับมีความเป็นรูปน้อยลงแต่ว่าก็จะเพิ่มในเรื่องราวของ คณิตศาสตร์มากขึ้นนะฮะ มีการหาค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ย มีการลดความเป็นรูปลงเปลี่ยนจากรูปเป็นกราฟเป็นฮิสโตแกรมคือแผนภูมิแท่ง หรือว่าเป็นวงกลมแผนภูมิวงกลม จริงๆของพวกนี้ที่มันเป็นเรื่องของตัวเลขอะ เราจะเคยเห็นตามที่ต่างๆอยู่แล้วที่เป็นลักษณะแผนภูมินะฮะ ทีนี้สถิติเองก็เรียนต่อไปถึงระดับม.ปลายเลยนะรู้เปล่าวิชาเนี้ย คือมันเรียนยาวๆเลยม.ปลายก็จะเป็นเรื่องของที่เป็น <coughs> คณิตศาสตร์มากขึ้นนะครับคณิตศาสตร์มากขึ้น แล้วก็ จะมีการคำนวณต่างๆเยอะขึ้น รวมถึงจะเริ่มคำนวณในเรื่องของ ที่จะบอกพูดถึงเรื่องค่าความเชื่อมั่นนะครับ ถ้าเราไปดูข่าวต่างๆโดยเฉพาะข่าวจาก ผู้มีความรู้นะเช่นพวกล่าสุดเนี่ยก็แบบอะไรนะกระทรวงศึกษาที่ไม่ใช่สิกระทรวงสาธารณสุขใช่ป่ะโควิดอะเรื่องโควิดนะฮะ เช่นเรื่องโควิดเนาะเขาก็จะมีสถิติใช่ไหมครับว่าคนวันนี้ติดเท่าไหร่ คน เสียชีวิตเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ ที่ทำเป็นอินโฟกราฟิกอันนั้นก็ เป็นการนำเสนอวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นการนำเสนอวิธีหนึ่งเหมือนกัน ทียัง introduction อยู่เนาะ ระดับมหาวิทยาลัยก็คือเรียนไปเพื่อที่จะไปใช้นะครับสถิติก็ตามมาอีกฮะ แต่ว่าเป็นการไปใช้ในแบบที่ยืนยันข้อมูลนะครับว่า คิดแบบนี้สำรวจแบบนี้ แล้วมันน่าจะใช่ ด้วยพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าสถิตินะครับ เพราะนั้นวิชาสถิติเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้จริงจัง โดยเฉพาะกลุ่มที่จะต้องทำงานกับตัวเลขครับผม ในอนาคตเราทำงานกับตัวเลขไหม นะฮะถ้าทำงานกับตัวเลขยังไงอันนี้ก็ต้องใช้แน่ๆสถิตินะครับ อย่าง นักบัญชีอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้มีตัวเลขถูกปะ นักสถิติชื่อบอกเลยใช้อยู่แล้วนะฮะ สมมุติว่าเราทำงานในโรงงานแล้วมันมีการเก็บข้อมูล ว่าเครื่องจักรเนี่ยผลิตได้วันละกี่ชิ้นมีของเสียกี่ชิ้นนะฮะแล้วอยากจะปรับปรุงการทำงานว่าให้ของเสียมันลดลงหรือให้ผลิตได้มากขึ้นไอ้อย่างเงี้ยตัวเลขอย่างเงี้ยก็ต้องใช้สถิติ นึกออกไหม นะฮะ ทีนี้มันใช้เยอะเลยแหละ แต่สถิติมีข้อดีอยู่ พอสมควรนะทำไมทุกคนถึงต้องใช้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นภาษาที่ มนุษย์ที่เรียนคณิตศาสตร์มาคุยแล้วเข้าใจครับ เห็นไหม คือแปลว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มเรียนสถิติ คือเราเหมือนเราเรียนภาษาหนึ่ง ที่นักคณิตศาสตร์ทั่วโลกคุยแล้วเข้าใจนะครับ สองภาษาเนี่ยมันอ้างอิงอยู่บนคณิตศาสตร์ฮะคณิตศาสตร์มีคำว่านิยาม คณิตศาสตร์มีคำว่า กฎหรือสมบัติหรืออะไรพวกนี้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนเรียนเหมือนกันทุกคนเข้าใจนิยามเหมือนกัน มันก็จะเถียงไม่ได้ครับถ้าเราทำกระบวนการทางสถิติไปแล้วและถูกต้องนะครับ สามวิชาสถิติเป็นวิชาที่เติบโตเต็มที่แล้วครับเรียกว่ามาทัวร์ ว่าเป็นผู้ใหญ่เติบโตเต็มที่แล้วแม้กระทั่งว่าเป็นวิชาที่ตายไปแล้วด้วยฮะคำว่าตายในที่นี้หมายความว่ามันหยุดพัฒนาแล้วครับ นะฮะ ไอความรู้ที่มีอยู่ณตอนนี้สามารถเอาไปใช้ได้เต็มที่เลยครับ ไม่มีความรู้ใหม่มากนะในวิชานี้ จะไม่เหมือนกับพวกวิชาทาง คอมพิวเตอร์ที่มันจะมีความรู้ใหม่มาเรื่อยๆใช่ป่ะเดี๋ยวก็มีมือถือใหม่มือถือจอพับได้มือถือกล้องดีขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะนั้นต้องมีซอฟต์แวร์หรือว่ามีโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆพวกนี้วิชาเหล่านี้ยังไม่ตายนะครับ วิชาทางด้านชีววิทยา นะอย่างตอนนี้ก็คือผลิตวัคซีนต่างๆใช่ไหม ประเทศไทยนี่ ใกล้จะมีแล้วนะวัคซีนโควิดของตัวเองนะฮะ จากจุฬาแล้วก็บริษัทของจุฬานะฮะ เพราะนั้นถ้าน้องอยากจะมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเรียนไอ้พวกเนี้ยมหาวิทยาลัยที่เป็นเบอร์ต้นๆ นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนอะไรนะครับก็ไปดูว่ามหาลัยนั้นนะมีอะไรให้เราเรียนนะครับ นะ วิชาพวกทางชีวะเนี่ยมันก็ยังไม่ตายครับเพราะว่าวัคซีนก็ ผลิตใหม่ถูกไหมเดี๋ยวมีเวอร์ชัน2แล้วก็ อะไรอะ เชื้อโรคใช่ไหมมันก็พัฒนาตัวเองถูกไหมฮะ นะเอาละเพราะนั้นเรามาเข้าเรื่องสถิติกันเมื่อกี้คือ introduction นะเล่าให้เห็นภาพว่าเป็นอย่างนี้ทำไมเราต้องเรียนนะครับ อ่ะแผนภาพต้นและใบเป็นยังไงฮะ เราลองดูนะเขาบอกว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะผมอันนี้ keyword ที่สำคัญคือคำว่าปริมาณฮะ ขีดไหมถ้าขีดก็ขีดไปเดี๋ยวไฮไลท์ให้ก็ได้ เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะวิชาสถิติเนี่ยนิยมใช้กับข้อมูลเชิงปริมาณ ทีนี้เรา เข้าใจความต่างระหว่างข้อมูลเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพไหม ไหนลองอธิบาย
ปริมาณนี่คือแบบว่าเป็นเรื่องซ้ำๆกันแต่ว่านับจำนวนส่วนเรื่องคุณภาพนี่คือความแตกต่าง
มันก็ประมาณนั้นก็ได้ทีนี้พี่ให้ keyword แล้วกันนะปริมาณเป็นเรื่องจำนวนถูกต้องแล้วล่ะ อะไรที่เรานับเลขได้อ่ะเป็นปริมาณอะไรที่เราบอกได้ว่าไอ้นี่มากกว่าไอ้นี่อยู่เท่าไหร่อ่ะเป็นเชิงปริมาณนะครับ ส่วนเชิงคุณภาพเนี่ยจะเป็น อะไรที่เราวัดเลขไม่ได้ครับ เช่น น้องชอบกินอะไรอาหารที่ชอบกิน อาหารที่ชอบกิน ซูชิร้านไหนที่เราให้เต็ม10ครับ
ไม่แน่ใจ
มีไหมหรือไม่มี
ไม่มีอันที่แบบว่าชอบมากสุดเลยแต่ว่าขออันที่ค่อนข้างชอบอยู่
โอเคชอบมากสุดร้านอะไรฮะ
เอ่อ ฟูจิ
ฟูจินะโอเค สมมุติว่าเราให้ฟูจิอาจจะ9เต็ม10แล้วกัน ทีนี้พี่ก็ไปกินฟูจิตามที่ น้องแนะนำเนาะว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะซูชิฟูจิพี่ก็ไปกินมาปรากฏว่าพี่รู้สึก ก็พอกินได้นะพี่ให้คะแนนสัก อร่อยอ่ะแต่ยังไม่ได้อร่อยมาก สมมุตินะสมมุตินะ แปลว่าคุณค่าหรือว่าคุณภาพที่เราสองคนให้อ่ะมันเหมือนหรือว่ามันต่างครับ ต่างถูกไหมต่างถูกไหมอันนี้แหละเรียกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพครับ เพราะนั้นข้อมูลเชิงคุณภาพบางทีมันวัดกันไม่ได้นะ ว่าใครมากกว่าใครเท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะพอวัดได้ว่าไอ้เนี่ยคุณภาพดีไอ้นี่คุณภาพแย่นึกออกปะนึกออกปะแน่นอนซูชิฟูจิต้องดีกว่าซูชิคำละ10 บาทที่อยู่ ร้านทั่วไปอยู่แล้วถูกไหมในตลาดก็มีขาย5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยถูกปะ แน่นอนต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่เราบอกไม่ได้เป็นตัวเลขว่าฟูจิเอาไป60ไม่มันดีมากก็ต้องแบบสัก86คะแนนอย่างเงี้ย ของในตลาดเอาไปสัก25คะแนนอะไรเงี้ยเราบอกเลขไม่ได้นึกออกไหม เพราะเลขแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยเรียกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพครับ เอาล่ะ ต่อไปนี้เราจะคุยถึงเรื่องของข้อมูลเชิงปริมาณนะ ที่มีการเรียงลำดับข้อมูลด้วยก็คือพอมันเป็นปริมาณมันเป็นตัวเลขมันเรียงได้1 2 3 4 5 6อะไรเงี้ยเรียงได้นะครับ และช่วยให้เห็นภาพของข้อมูลได้รวดเร็วขึ้นพอมันเรียงปุ๊บเรามองปุ๊บรู้เลยว่าใครเยอะใครน้อยนะฮะ เดี๋ยวนี้ที่โรงเรียนเมื่อก่อนก่อนโควิดเนี่ยต้องเข้าแถวไหม ต้องเข้าแถวไหม
ก็เข้าใจ
เข้าแถวนะแล้วเราเข้าแถวตามระดับความสูงไหม
อ่าครับ
ใช่ไหม รู้ไหมว่าทำไมครูถึงให้นักเรียนเข้าแถวตามระดับความสูงครับ รู้ไหม
จะได้เรียงลำดับได้ง่ายขึ้น
อันนั้นน่ะถือว่าเป็นการจัดนักเรียนในเชิงปริมาณเหมือนกันนะ ใช่เปล่าคนตัวเล็กอยู่ข้างหน้าคนสูงอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเชิงปริมาณเหมือนกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดครูอยากได้คนตัวใหญ่ๆนักเรียนตัวใหญ่ๆเผื่อแบบว่าจะไปช่วยครูยกลำโพงอะไรอย่างงี้สมัยพี่เรียนน่ะมีครูต้องยกลำโพงไปเอง <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วมั้งนะมีเครื่องเสียงอยู่ตามห้องใช่ไหม นะฮะครูอยากได้คนตัวใหญ่ๆครูก็ไปเรียกคนท้ายๆแถวมาช่วยใช่ไหม หรือครูอยากได้ขอความช่วยเหลือว่านักเรียนช่วยไปส่งเอกสารให้ครูนิดนึงแต่ว่ารีบหน่อยรีบหน่อยก็อยากได้คนตัวเล็กๆอะไรเงี้ย <laughs> นะก็แล้วแต่นะครับ เพราะมันการเรียงข้อมูลเราก็จะรู้ว่าใครสูงกว่าใครอะไรเงี้ยนะครับ เอาล่ะหลักการง่ายๆในการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพต้นและใบเนี่ย คือการแบ่งตัวเลขที่แสดงข้อมูลเชิงปริมาณนะฮะเนี่ยเราคุยแค่เชิงปริมาณนะครับ ออกเป็นส่วนที่เรียกว่าลำต้นแล้วก็ส่วนใบคือแบ่งออกเป็น2ส่วนต้นแล้วก็ใบนะครับ โดยในที่นี้ส่วนใบจะเป็นตัวเลขที่อยู่ขวาสุด ส่วนตัวเลขที่อยู่ส่วนลำต้นเนี่ย เช่น159ก็จะมี9เป็นส่วนใบแล้วก็มี15เป็นส่วนลำต้นอ๋อโอเค คือนี้เป็นวิธีหนึ่งนะเช่น159มี9เป็นส่วนนอกใช่ไหมและ15เป็นส่วนลำต้นโอเค พี่ไปเรื่อยๆพี่ดูไปเรื่อยๆ ข้อสังเกตของแผนภาพต้นและใบเนี่ยคือหนึ่งในกรณีที่ไม่กำหนดสัญลักษณ์แผนภาพนะสัญลักษณ์กำกับแผนภาพเนี่ย ตัวเลขในส่วนใบจะหมายถึงเลขโดดหลักท้ายหรือว่าหลักหน่วยเท่านั้น นี่คือข้อกำหนดที่รู้ด้วยกันนะครับเพราะนั้นคนไทยเรียนเรื่องนี้แผนภาพต้นและใบ คนฝรั่งคนที่พูดภาษาอังกฤษก็เรียนแผนภาพ stem and leaf ถูกไหมแต่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนอื่นคนต่างชาติเนี่ยเรียนสิ่งเดียวกันโอเคไหมครับก็คือส่วนที่เป็น leaf หรือว่าส่วนที่เป็นใบก็คือเลขโดดหลักหน่วยนะฮะ ในทางปฏิบัติอาจจะละคำว่าต้นและคำว่าใบในแผนภาพได้ก็คือไม่เขียนนะ <laughs> รู้เองนะต้องรู้เอง ตัวเลขในส่วนลำต้นเนี่ยจะเขียนเรียงลำดับให้ครบทุกตัวอ๋อมีการเรียงลำดับนะเรียงได้เพราะว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเปรียบเสมือนเอานักเรียนมาเข้าแถวใช่ไหมคนตัวเล็กอยู่ข้างหน้าคนตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับ แต่ไม่ต้องเขียนตัวเลขในส่วนใบหากไม่มีข้อมูลในส่วนนั้น อันนี้แปลกๆเดี๋ยวเราดูตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวขออะไรไปเข้าห้องน้ำไปเลย
ครับผมครับ